หมูที่ทำวันนี้จะเป็นหมูสันคอเพื่อที่มันจะนุ่ม สูตรนี้เป็นสูตร เศรษฐีเงินล้านเป็นหมูแบบหมูทอด ดั้งเดิมของเชียงใหม่ เขาขาย ซื้อตึกได้เป็นล้านๆ ทำไม่ยาก สันคอก็ได้ หรือ เนื้อหน้าตั้ง นี่ได้มาอย่างนี้แล้วเราจะหั่นเป็นชิ้นๆ หนาประมาณ1 เซน ทุบให้นุ่ม หมูให้นุ่มทอดเนื้อจะไม่แข็ง
ออโต้หิวไอติม นี่รถไอติมมาวิ่ง เออ
ให้นุ่ม นวัตกรรม ตอนกระเทียมพริกไทยกระเด็น กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลก แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือ ใส่เกลือ ถ้าเกลือเม็ดยิ่งดีนะคะใส่เกลือลงไปประมาณ2 ช้อนนี้2 ช้อนชา เสร็จแล้วใช้ซีอิ๊วขาว ตาเด็กผอม แล้วก็ ใส่ลงไป แล้วขยำให้เข้ากัน คลุก ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยหนึ่ง ประมาณนี้1ช้อน 1ช้อนชาได้ไม่ถึงช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนชาน้ำตาลทราย แล้วก็นวดขยำ ให้มันเนื้อเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน หมักไว้ประมาณ อย่างน้อย ครึ่งชั่วโมงนะคะหรือจะหมักค้างคืนแช่ฟรีซไว้ก็ได้ ตื่นเช้ามาเราก็ นำมาทอด ขั้นมีเทคนิคนิดนึงแต่ตอนนี้ขั้นตอนนี้เราจะ ขยำหมักหมูกับ เครื่องปรุงไว้ เสร็จแล้วเราจะ มาทอดทีหลัง แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะอุ๊ย ต้องใส่ไข่ขมิ้นผสมคลุกลงไป ให้สีสวย เวลาทอดก็จะได้กลิ่นหอมของขมิ้น เสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้ นี่คือหมูที่เราหมักไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วพอเราจะทอดเราจะผสมแป้งนิดหนึ่ง เป็นแป้งทอด ใส่ลงไป เติมน้ำนิดหนึ่ง คลุกแป้งพอเข้ากัน ได้แค่นี้ เราจะไม่ชุบแป้งหนา ชุบพอให้แป้งเกาะ แล้วนำไปทอดในน้ำมันที่ร้อน เหลืองดีแล้วตักขึ้น
โอ้เสียชีวิตเป็นแสนแล้วน้องขนาดรู้แล้วโอ้
ตายละ หั่นเป็นชิ้น
สหรัฐตาย 20,000 กว่าโอ้มันก็เขาหมดเลยแล้วนี่ โอ้เกิดมาก็ดี
โรยด้วยกระเทียม
เห็นวิ
ที่เราเจียว
บาปกรรมของโลก ไม่ต้องอุกาบาตไหนมานั่นโลกนะ
หมูทอดกับข้าวเหนียวเป็นของคู่กัน ข้าวเหนียวนิ่มๆนึ่งร้อนๆ
โอ้
ข้าวเหนียวหมูทอด เป็นของคู่กัน